แล้วตอนนั้นก็คือไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่คอนแทคแล้วก็เอากรรไกรมาตัดเล็มเอง
คุณคะ Mewsuppasit ตัดผมเอง คือเอากรรไกรหยิบกรรไกรมาคุณมีพื้นฐานเรื่องของการตัดผม
ไม่มีครับ
ไม่มีพื้นฐานเลยแต่สามารถหยิบกรรไกรจากในบ้านนี่แหละแล้วก็มานั่งเล็มผม
ครับ
คือตอนนั้นคิดในใจไหมว่ามันจะออกมาเป็นทรงอะไรคะ
คือตอนนั้นแค่คิดว่าเอ้ยเอาแค่แบบมันไม่ทิ่มตาพอแต่เราสายตาสั้นไง
อ่า
<laughs> ตัดไปตัดมา
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
แหว่งตัดมาเป็นอย่างเงี้ย <laughs> โค้งอย่างเงี้ย
โอ้โหพอเห็นตัวเองในกระจกแล้วทรงนั้น
ช่วงนั้นเราก็เลยแบบหายหน้าหายตาไปจากโซเชียล
โอ้โห นี่ไงความลับถูก
เราเดินเข้าห้องน้ำไปยังจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้ว่าเป็นตัวเอง
สะดุ้ง
เฮ้ยใครมาอย่างนี้เลยนะคะ
จริง แสดงเนี่ยครับผมก็มีเขาเรียกว่าหลาย ๆ ช่องติดต่อมา แล้วก็เราสามารถไปเล่นได้หมดทุกช่องแหละเพราะว่าผมเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์แต่ว่าก็ดูบทอยู่ด้วยแล้วก็ดูไทม์ไลน์ของเรา
อืม
ก็เร็ว ๆ นี้เนี่ยก็ก็จะมีไปทำงานให้ให้กับช่องหนึ่งอยู่เหมือนกันครับผมก็เดี๋ยวจะไปอ่านบทเร็วๆนี้แหละ แล้วก็ไปเวิร์กช็อปแล้ว แล้วก็จะเริ่มถ่ายเร็วๆนี้ครับผมส่วน
พระอาทิตย์กับพระจันทร์น้องมิวชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
โห อันนี้ก็ ชอบหมดเลยอีกอะ <laughs> ก็
นี่
ก็ชอบความเป็นพระอาทิตย์ด้วยชอบความที่แบบส่องสว่างในตอนกลางวัน
อืม
แล้วก็ชอบ
ค่ะ
เป็นพระจันทร์ที่ส่องสว่างในตอนกลางคืน ก็คือผมจะอยู่รอบตัวคุณนะครับ
โอ้โห
โปรเจกต์แรก ถ้าเร็วสุดปลายเดือนมกรานี้ก็น่าจะนี่แหละครับผมซิงเกิลสาม Good Day ครับผม แล้วก็ถ้าถัดมาก็น่าจะเป็นพวกแบบคอนเสิร์ตละกัน อาจจะมีคอนเสิร์ตมาให้แบบทุกคนได้มาดูดูกันหน่อย แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะประมาณนั้นแหละ
อ่ะ ก็โปรเจกต์ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะมีตลอดระยะเวลา
ใช่ใช่ยาวมากๆยาวมากๆภายในปีนี้
หนึ่งปีเนี่ยโอ้โหโปรเจกต์แน่นเอียดมากๆเลย
ใช่ครับผมก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่แบบทุกคนได้ติดตามกันเลยครับผมแล้วก็จะมีคือตอนแรกอ่ะปลายเดือนมกราจะมีงานกีฬาสี แต่ว่าที่นี้เนี่ยเรื่องเนื่องด้วยโควิดอ่ะมันทำให้เรากำลังปรับรูปแบบอยู่
อืม ค่ะ
เพราะว่าคงไม่สามารถมาเล่นกีฬากันปุ้งแป้งปุ้งแป้งได้หรอกเพราะว่าอันตรายมากเลยตอนนี้ครับผมก็เลยต้องรอดูอยู่นะครับผมว่าจะดัดแปลงไปยังไงดีก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม อ่า
อยากเป็น เขาเรียกว่าอยากมีศิลปินในค่ายแล้วกัน
อื
ก็
ม
เป็นเป็น plan ที่คิดไว้แต่ plan นี้น่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีได้ ก็คงจะเริ่มหาศิลปินเข้ามาในค่าย